เขาเรีย <ส Bur berry> กว่างานเต็มๆน,เนะเนาะเอ,อ่อจริงๆจริงๆง,งานนี้เป็นงานเก่าที่คุณบอยท่านท่านเมตตาให้ผมรับงานนี้มาก็ก็อย่างที่ทราบน,นะว่าละครเรื่องนี้ถูกเลื่อนแล้วก็ทุกคนรอคอยกันมานานนะครับก็ถือว่าเป็นงานเรียกว่าเก็บงานเก่านะครับเก็บงานเก่าที่เราเรามีอยู่แล้วส่วนงานงานที่ทําอยู่ก็ปิดไปหลายเรื่องแล้วครับก็จะเหลือเหลือละครที่ยังค้างอยู่เรื่องหนึ่งแล้วก็ละครเรื่องี ก็กระทบไหมก็กระทบเต็มๆครับกระทบเต็ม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 รัดนครับก็โดยปกติชีวิตผมก็ถ่ายละครสัปดาห์หนึ่งก็ห้เรื่องนาะประมาณ5-6เรื่องต่อสัปดาห์นะครับก็คือวิ่งทํางาน5้าเรื่องต่อสัปดาห์แล้วก็ละครใหม่ๆแล้วก็ภาพยนตร์ที่เข้ามาก็ที่ติดต่อไว้ก็ยกเลิกก็ ยกเลิกครับผมชัดเจนว่าจากเรื่องที่ทมันเกิดขึ้น,นจากข่าวที่นําเสนอกันไป2เดือนช่วงนั้นแหละครับ<ฮ>แล้วก <c oughs> ็ก็มันเหมือนกับผมถูกพิพากษาไปแล้วนะครับ<ฮ>ใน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 โลกของโซเชียลในโลกของการสื่อสาร <c oughs> เมื่อเมื่อมันมีการพิพากษาอย่างนั้นออกไปเนี่ยก็มันก็กระทบชีวิตฮะวันนี้มันเป็นข้อ,อข้อพิสูจน์ให้เห็นนะว่า มันมีนักแสดงหลายๆคนที่เขาพยายามที่จะไม่ให้เกิดข่าวให้เกิดเรื่องราวอะไรอย่างนี้บางครั้งก็ไม่ได้ผิดเขาก็ต้องทํานิ่งทำเฉยหรือว่าโดนเรียกร้องอะไรก็ก็ต้องหยวนหยวนยอมตามเลยทําเลยเพื่อไม่ให้มันผลกระทบนะครับเพราะว่าตัวอย่างของของอย่างผมเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าเมื่อเราไม่ผิดเราก็พยายามต่อสู้เรียกร้องความจริทธรให้กับตัวเองผลมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับก็เป็นรายได้เป็นตัวเลขตอนนั้นนี่ประมาณหลักเท่าไหร่ได<ะ>้ครับเอ่อ คือผมว่าโดยเฉลี่ยไรายได้ของผมเนี่ยมันมีมันมีเฉลีย่ยต่อเดือนอยู่แล้วนะเฉลีย่ยต่อเดือนที่มันท,ที่ที่มันเข้ามาละคร5-6เรื่อง ที่ถ่ายอยู่ในแต่ละเคสเนี่ยคือในช่วงเวลาที่ผ <S <S ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับละครช่วงเวลาที่ผมโดนผลกระทบมาเนี่ยมันมีประมาณเวลาสักปุเดอนได้ใช่ไหมซึ่งนั่นก็คือล็อตหนึ่งละครล็อตหนึ่งละครที่ผมเวลาผมทํางานทีก็ประมาณสักเข้าเรื่องใช่ไหมก็เฉลี่ยเรื่องนึงก็ะก็ก็หลายล้านอยู่ครับเอ่อคือโดยปกติเนี่ยภาระภาระประจําวันของผมเนี่ยก็คือภาระประจําเดือนนะฮะก็ จะมีการผ่อนทุกอย่างทุกทุกว่าชีวิตผมคือชีวิตติดไฟแนนซ์นะฮะชีวิตติดไฟแนนซ์ไม่ได้มีไม่ได้มีธุรกิจอื่นไม่ได้มีอะไรนะครับก็มันเป็นเรื่องของการทำมาหากินมันก็เปรียบกับคนขายขายแรงงานนะก็คือแต่ว่าแรงงานของผมเ้วนกันในเรื่องของการขายทางด้านอาชีพการแสดงนะครับเพราะนั้นรายจ่ายประจําเดือนที่มันมีเข้ามามันก็มีรถมีคอนโดตัวเองแล้วก็บ้านที่ลูกๆอยู่ใช่ไหมฮะก็หลักๆแล้วก็มีคุณพ่อผมที่อยู่นครสวรรค์แล้วก็มี ครอบครัวผมของคุณแม่น้องกี่ที่อยู่จันทบุรีที่ผมต้องดูแลรับผิดชอบอยู่นะครับก็คุณพ่อผมก็ดูแลไม่ได้แล้วก็ต้องปล่อยก็จะต้องมีนํำเสอคุณแม่กี่ก็ต้องปล่อยอบ้านของลูกๆผมที่อยู่กันก็ผมก็ไม่ได้ส่งให้ประมาณ3-4เดือนละ ก็ตอนนี้ก็ประคับประคองชีวิตเองให้มันรอดไปวันๆก่อนครับจริงๆว่ามีเงินเก็บมีเงินมาใช้ไม่เหลือแล้วครับไม่เหลือแล้วก็ละครที่ทยอยปิดไปเข้าใจมามันคือลักษณะการทํางานของละครมันจะเป็นหนี้จ่ายแบ่งจ่ายห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์อะไรก็แล้วแต่เป็นงวดงวดงเราซึ่งนั่นแหละมันคือค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนเมื่อเรื่องละครเก่ามันปิดไปเรื่อยๆมันมันมันเหมือนหมุนไปเรื่อยๆตอนนี้มันไม่มีงานใหม่เข้ามาทดแทนเพราะงานมันถูกแอนน์เซนตไป แม้แต่นะัดวันถ่ายแล้วตกลงอะไรแล้วก็กยังต้องถูกยกเลิกไปโดยเฉพาะผมเสียใจมากๆก็คือเรื่องของภาพยนตร์ผมเป็นคนที่รักภาพยนตร์มากผมมีการติดต่อจากจากค่ายาหนังหน้าเล่นมากแล้วก็ผมก็ตกลงเรื่องคิวถา่ายแล้วก็เรื่องเรื่องทุกอย่างเรียบร้อ,อยไปแล้วพอไม่รู้ยังไงเข้าไปเปิดข่าวเขาก็บอกว่าเออเขาเหตุผลหลักเลยเขาเห็นข่าวแบบนี้เขาขอใ ขอให้ไปเขากลัวนะว่าถ่ายถ่ายอยู่แล้วจะมีเรื่องราวเรื่องคือคนไม่ได้รู้ว่าความจริงคืออะไรเงี้ยทีเนี้ยการนําเสนอผมบอกแล้วไงว่าเออบ้านเรามันเป็นระบบคํากล่าวหาการกล่าวหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายในหลักของนิตนิตนินนนต,นติทางกฎหมายนะะของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็คือกล่าวหาไว้ก่อนถ้าไม่ผิดก็ไปแก้ตัวเอง เหมือนกันฮะผมก็เลยอยากฝากสื่อว่าจริงๆแล้วสื่อผมผมก็คิดว่าอย่างที่ผมเคยบอกว่าสื่อคือพี่น้องของเราเราอยู่ในครอบครัวกันแต่ผมเข้าใจนะว่าสื่อได้รับข้อมูลมาจากหน่วยงานราชการมันก็เลยก็เลยมั่นใจว่านั่นคือข้อมูลดีข้อมูลจริงก็เลยนําเสนอไปนั่นแหละคือการพิพากษาผมไปแล้วทีนี้มันก็เหมือนกันฮะเมื่อระบบกล่าวหาก็คือเมื่อมีคําพิพากษาว่าผมโดนอย่างนี้ปั๊บผู้จ้างงานก็บอกว่าไปแก้ตัวให้เรียบร้อยกัน ปจัดการตัวเองให้เรียบร้อยไม่ต่างกันเลยฮะการระบบเก,ก่าหาของกฎหมายบ้านเราก็ไปแก้ตัวให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ถ้าเรียบร้อยแล้วก็ค่อยมารับงานซึ่งเอ๊ะแล้ววันนี้ไงผมเลยต้องไปทวงถามว่าแล้วเมื่อไหร่มันจะจบสกักทีเพราะว่าเท่ากับว่าชีวิตผมมันพังมาครึ่งปีแล้วใช่ไหมมันมันเกิดมันเกิดวิกฤตเกิเดชีวิตผมนะถ้าปล่อยมันไปหนีไปรเรื่อยถ้ามันซุกปี2ปี3ปีแล้วผมทำาไงต่อใช่ไหมล้วมันออกมาชี้แจงตัวเองบ้างเนี่ยค่ะมันจริงจมันพอจะเรียกความเชื่อมั่นกลับมาได้บ้างไหมคะ ผมเส้นสบายใจที่ิสูจนในสิบปีผมเองแค่นั้นละส่วนส่วนส่วนในในเนื้อหาสาระเวลาผมพูดอะไรผมบอกแล้วว่าผมพูดอะไรทุกอย่างเนี่ยผมมีข้อที่จริงผมมีข้อมูลผมมีไทม์ไลน์ผมมีหลักฐานผมไม่ใช่คนที่อยู่ในวัยรุ่นที่แม่งอารมณ์ห้าวปากเร็วพูดอะไรไม่ใช่ผม,มอายุวิกฤตีก,ก็จะ60แล้วเพราะ,ะนั้นอยู่ในวงการนี้มา30กว่าปีเนี่ยผมยืนยันอยู่เสมอนะครับว่าคนเรามันไม่ได้ดีแค่ข้ามวันข้ามคืนหรอก เ็วก็เหมือนกันก็ไม่ได้แค่ค้ามันกา่ามัคาูลผมอยู่วงการนี้มีร่วม30ปีแล้วมันมันลื้อไม่ยากหรอกครับว่าชีวิตผมที่ผ่านมามันทําอะไรมันทําเรื่องเลวร้ายหรือมันทําเรื่องดีๆให้กับให้กับวงการหรือแผ่นดินนะครับเพราะน,นั้นผมคาดเดาไม่ได้เลยแม้แต่ผมไม่เคยคาดเดาว,ว่าชีวิตผมจะเป็นอย่างงี้จากคนที่มีงานตลอดอย่างเงี้ยมันยังเกิดวิกฤติอย่างผมเลยเพราะ,ะนั้นผมคาดเดาอะไรไม่ได้เลยแล้ว <ๆ S 2> พี่วางแผนตอไปเป็นไงถ้างานมันยังไม่มีหรือว่าถ้าอะไรมันยังไม่ดีขึ้นมันจะไปแล้วครับผมก็คงคิด ผมมาจากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับผมมาจากลูกชาวไร่สมองจะไม่แปลี่ยนที่จะกลับเป็นเหมือนเดิมเดี๋ยวว่าคำตอบมันจะมาอย่างเงี้ยเมื่อเมื่อเมื่อมันเมื่อมันได้คําตอบจากจากสิ่งที่เรากําลังประสบอยู่ทุกอย่างมันจะบอกอย่างนี้ว่าควรไปได้หรือยังครับโอกาสทางให้วงการมีเหรอคะพี่เอ่อ ก็ถ้ามีความรู้สึกว่าถ้ามีความรู้สึกว่าก็ตรงนี้เขาไม่เขาไม่ได้เขามองว่าผมไม่ใช่ความสุขของที่นี่ไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่แล้วเพราะว่าข่าวที่นําเสนอเอาไปแล้วมันผิพภากษาผุแบบนี้และผู้ว่าจ้างงานเขาก็รู้สึกอย่างนั้นทั้งๆที่บ้านเราอย่างที่ผมบอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายของบ้านเมืองก็คือกล่าวหากันก่อนแล้วไปพิสูจน์เอาเองคือยังไม่ถูกตัดสินเลยตกเป็นจำเลยละ ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองเลยตกเป็นจำเลยละนักโทษก็ต้องไปอยู่ในเรือนจำอะไรเงี้ยคนที่ตกคนที่ทํางานอยู่ก็ต้องต้องขาดงานต้องตกงานซึ่งผมว่ามันโหดร้ายจังมันโหดร้ายจังผมผมอาจจะอาจจะมีความรู้สึกว่าเ,เรา3ามสกว่าปีแสดงว่า ความดีงามที่เราปฏิบัติมาตลอดมันปกป้องเรามันโปรเทคเราไม่ได้เราก็ต้องต้องไปอยู่ที่มุมที่มันควรจะอยู่แบบไม่ต้องไปอยู่ในสังคมกว้างๆก็ได้ไปอยู่แคบ่ๆก็ได้แต่ในส่วนของพี่ปัาบเองมันต้องใช้เวลานานที่จะพิสูจน์ให้ทุกคนดูว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนเห็นตามข่าวอีกนานไหมครับมันมันคงผมไม่แน่ใจมันเป็นคือคนที่กําหนดว่านานไม่นานได้มันคือคนที่เขามีอานาจในมือฮะเพราะเขาเป็นคนกล่าวหาผมนะะแล้วก็ มีคนส่งข้อความให้ผมทั้งที่วันนี้ผมเพิ่งคุยไปนะครับแล้วก็จริงๆมันมีการชี้แจงมาอย่างชัดเจนอยู่ตลอดเวลาแล้วเรื่องรถยนตนะครับผมฝากไปถึงพ่ยุทธ์ด้วยนะครับพี่สรยุทธ์นะครับที่บอกว่ารถคันนี้เนี่ยอยู่ในประการครอบครองของป,ป่าบดลตเนี่ยผิดนะครับพี่ผมไม่เคยครอบครองรถคันนี้รถคันนี้ไม่ใช่รถผมนะครับไปทางความเข้าใจใหม่นะครับพ่ยุทธ์เพราะว่าการที่พี่พูดอะไรออกไปแล้วก็สิ่งที่ที่พูดออกไปแล้วมันมีความสุกว่ามันเนี่ยมันเกิดประเด็นอีกแล้ว เพราะว่าคนที่พูดมันน่าเชื่อถือไงเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเช็คดีๆครับถ้าพี่อยากรู้ส่วนตัวกับผมพี่เรียกผมไปหาได้ตลอดเลยครับผมทํางานอยู่ีช่องสามกี่กี่ปีแล้วเพราะนั้นผมเหมือนน้องที่เราเจอกันตลอดลแล้วใครไม่เข้าใจผมหรือว่าอยากรู้เรื่องส่วนตัวที่มันแบบว่าคือจริงๆผมเบื่อจะพูดเรื่องนี้ละเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าคนอย่างผมคือ ผมผมไม่ชอพี่น้องสื่อมวลชนจะรู้เวลาผมเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่สาหัสจริงผมไม่ไปพูดผมเป็นคนนิ่งๆผมผมรู้ว่าผมผมเหมาะอะไรมากกว่าผมเหมาะกับการอยู่นิ่งๆแล้วก็ทํางานไปผมเหมาะกับการที่จะแอบทํางานเพื่อสังคมที่ผมทํามาตลอด30กว่าปีทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผมทําอะไรนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่เหมาะกับการที่จะอยู่จะมาจะต้องการเป็นกระแสมาเป็นข่าวผมไม่ถนัดครับจริงตัวเองไม่ได้มองว่าตันกันแก้ง มองว่าโดนแกนแกล้งไหมนําเสนอข่าวกันมาขนาดนี้จนเจอขนาดนี้อยากจะต้องถามท่านนี้เลยครับนะโอเคมันพูดเรื่องยังน,น,น้าเรื่องวันนี้ให้เกียรติสถานที่เขาเรามาคุยเรื่องงานเรื่องนี้แล้วก็ผมมาเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าผมมีความสุขกับกับช่องวันมีความสุขกับพี่บอยมากคือเชื่อไหมว่าเขาไม่มีคําถามหรือครางแท่งใจอะไรเกี่ยวกับตัวผมในเรื่องนี้เลยซึ่ง มันเหมือนกับเราได้พี่สิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันแสดงให้เห็นแล้วว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ท่านมองเห็านาท่านมีเมตตาแล้วก็ไม่มีสะดุดอะไรกับสิ่งที่ที่ที่ผมจะทํางานต่อทั้งละครที่มีอยู่แล้วก็คือตอนนี้งานที่ที่ยังมีอยู่ก็คือเป็นผมช่างวัดกัจากพี่บอลครับใช่วพาพี่บาลต้องถามพี่บอลใช่ไหมครับว่าไม่เลยครับไม่เคยครไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยครับเ<ม>พราะว่าคนที่มีปัญหากับผมเนี่ยเขาบอกผู้จัดอะไร ช่องที่เป็นานเขาก็จะบอกพูดจัดมาเขาจะบอกอะไรมาแต่ตี่นี้เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแล้วก็ยังเจอนะเขาอย่างคุยปกติทางานเป็นยังไงทักทักทกันปกติเลยไม่ได้มีอะไรที่มันแตกต่างไปกับตอนที่ไม่มีข่าวตอนไม่มีข่าวขาก็เป็นแบบนี้นั่นก็คือนั่นก็คือสิ่งที่ท่านเมตตาแล้วก็ให้ความเมตตาอย่างงี้ที่ว่าคนเราผมเน้นเลยนะคำว่าดุลยพินิจของคนที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของคนมีส่วนสําคัญอย่างมาก ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่สามารถตัดสินชีวิตใครก็ได้ไม่ว่าจะเป็นสื่อไม่ว่าจะเป็นต่างๆเจ้าหน้าที่บ้านเมืองหรือไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้งานดุลยพินิษมีส่วนที่ตัดสินใจคนอย่างมากเรามีผลอย่างมากถ้าผมไม่เข้มแข็งพอผมไม่เป็นผู้ใหญ่พอไปเจอเด็กบางคนที่มันโดนขนาดนี้ถ้ามันหนักหนขนาดนี้เป็นโรคซึมเศร้าฆ่าตัวตายก็เป็นได้นะ ผมว่ามว่ามันเกิดขึ้นได้นะครับ <Okay. S 1> ก็ฝากไปถึงพี่ๆน้องๆทุกคนนะแล้วก็ขอบคุณมากที่เข้าใจกันแล้วก็ยังรับฟังในสิ่งที่ผมพูดแล้วก็ยังยังเข้าอกเข้าใจแล้วก็ยังมีรอยยิ้มแล้วก็หลังจากตรงนี้เขามีกําลังใจเหมือนอย่างผมเนี่ยผมได้รับข้อความจากข้าราชการ ข้าราชการผมใช้คำว่า <autre> ข <coupon> ้าราชการของของบ้านเมืองนะส่งข้อความมาผมให้กำลังใจเยอะมากแล้วก็บอกว่าเข้าใจเข้าใจว่ากำลังโดนอะไรอยู่นะครับก็ฝากขอบคุณข้าราชการดีๆทั่วทั่วทั่วประเทศที่ส่งข้อความมาผมให้กำลังใจขอบคุณครับคุณป้าคะ